สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกบฏหนีตายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัวละครไปรั่วอิน วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมารีวิวปราณนะครับ ซึ่งเป็นปราณของสำนักสันโดษก็คือเกาะดอกท้อ ปราณนั้นก็คือ คัมภีร์คลื่นหยกนะครับ เป็นปราณธาตุไทเก๊กที่ถือว่า ค่อนข้างดีนะฮะ มาดูในเรื่องของ status ก่อนเลยนะครับ วิชา คัมภีร์คลื่นหยกขั้น 72 นะฮะ ถือว่าสูงสุดแล้วเทียบเท่ากับปราณ 6 สำนัก ปราณ 2 สำนักย่อย เรามาดูที่ status ทั่วไปนะฮะ ขั้น 72 ให้กล้ามเนื้อมาอยู่ที่ 157 แล้วก็สมดุลอยู่ที่ 125 ลมหายใจ 246 ลมปราณ 163 พลังกาย 134 หลักๆ แล้วจะเน้นที่ลมหายใจเป็นหลักนะครับ โดดมาถึง 200 เลย ทีนี้มาดูที่พลังอุปกรณ์นะฮะ กำลังแขนหรือว่ากล้ามเนื้อนะครับ บวกที่ 235 เป็นค่าสูงสุดนะครับ สมดุลสูงสุดที่ 187 ลมหายใจสูงสุดที่ 369 ถือว่าเยอะมากนะฮะ ลมปราณ 244 พลังกาย 201 อันนี้ก็เป็นพลังที่เราสามารถใส่ได้กับชุดนะฮะ ปราณคัมภีร์คลื่นหยกเป็นปราณท่าชาติเก๊ก บวกเลือดลมสูงสุดอยู่ที่ 9,630 กำลังภายในสูงสุดที่ 2,710 และก็ค่าการทนทานการปัดป้องสูงสุดหรือว่าค่าป้องกันค่าหลอดกาดเรานะฮะ บวกที่ 9,390 นะครับ ป้องกันภายใน standard พื้นฐานเลยนะฮะ ขั้น 72 หรือเทียบเท่าปราณ 6 ขั้น 49 บวกที่ 215 นะครับ ความ เสียหายกำลังภายในก็ไทเก๊ก 20 หยางแข็งยินอ่อนบวกที่ 16% โอเค นี่ก็คือเป็น status คร่าวๆนะครับ ทีนี้ พูดถึงเรื่องของ ปราณเนี้ย ปราณคลื่นหยกเนี่ย มันดียังไง เอฟเฟกต์มันมีอยู่ทั้งหมด 2 เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ที่ 1 ก็คือเอฟเฟกต์น้ำขึ้น เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือเอฟเฟกต์น้ำลง ทีนี้เราจะมาดูที่เอฟเฟกต์น้ำขึ้นก่อนนะฮะ เอฟเฟกต์น้ำขึ้นเนี่ย ใน buff ที่ผมกำลังใช้ลูกศรชี้ให้ดูอยู่เนี่ย เขาบอกว่ามีโอกาส 50% ส่งผลทำลายอ่อนโยนเป็นพิเศษ 65% บวกกับ อีก 736 จุด และก็ทำให้อีกฝ่ายนะฮะ ภายใน 3 วินาทีเคลื่อนไหวลดลง 50% และติดสถานะห้ามวิชาตัวเบา ก็คือไม่สามารถกระโดดได้หรือขยับได้นะฮะ cooldown 25 วินาที ถึงจะกลับมาใช้ได้อีก ตรงนี้ต้อง กะกันนิดนึงนะฮะ ต้องฝึกกันนิดนึงนะฮะ เรื่อง cooldown เอฟเฟกต์ที่ 2 เอฟเฟกต์น้ำลง เอฟเฟกต์นี้ เราจะมีโอกาส 50% เมื่อถูกคู่ต่อสู้ หรือว่าศัตรูโจมตีเรา คู่ต่อสู้จะเป็นอัมพาต 4 วินาที cooldown 40 วินาทีนะครับ cooldown เนี่ยนับหลังจากที่ติดเอฟเฟกต์ไปแล้วนะฮะ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่จะติดเนี่ยก็มีโอกาส 50-50 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองเอฟเฟกต์ปราณกันเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองที่เอฟเฟกต์ที่1ก่อนแล้วกันเนาะ เอฟเฟกต์ที่1นะฮะเมื่อโจมตีจะเพิ่มทำลายอ่อนโยน 65% แล้วก็บวก อีก736จุดนะฮะซึ่งมีโอกาส 50% นะครับ โอกาส 50% นะ เอาเป็นท่าตัดการด นี่นะฮะ ซ้อนขึ้นมา900แล้วก็เท่าไหร่นะเมื่อกี้ดูไม่ทัน แล้วก็ติดสถานะด้วย เดี๋ยวดูใหม่ เนี่ยฮะ แล้วก็ติดสถานะน้ำขึ้นลดความเคลื่อนไหวลดลง 40% แล้วเมื่อกี้มีเอฟเฟกต์ที่เป็นล็อกขาด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นภาพ slow แล้วกันนะ โอเคครับเอฟเฟกต์ที่1ผ่านไปนะ ทีนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่2นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวไปอี้เทียนเป็นตัวทดสอบแล้วกันนะเอฟเฟกต์ที่2เอฟเฟกต์น้ำลงนะมีโอกาส 50% ที่จะทำให้ คู่ต่อสู้โจมตีแล้วเกิดอัมพาต4วินาทีหรือก็คือตึงร่างนั่นเองนะครับ4วินาทีแล้วก็ติด cooldown 40วินาที นะครับเดี๋ยวเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่า เนี่ยฮะติดตึงร่าง4วินะครับ ขยับไม่ได้ cooldown 40วินาที เดี๋ยวเราจะลองดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะฮะติดตึงร่าง4วิขยับไม่ได้ โอเคเอฟเฟกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทั้ง2เอฟเฟกนะ ก็ โดนตี คนที่ตีเราก็มีโอกาสติดตึงร่าง เราตีเขาเขาก็มีโอกาสที่จะ ห้ามวิชาตัวเบาแล้วก็เพิ่ม damage แฝงไปเป็น damage ยินอ่อน 65% บวกกับอีก700นะฮะ ไอ้ตรง700เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคิดตามค่ากำลังภายในหรือเปล่า นะ แต่ตัวของไปลั่วอินเนี่ยมีกำลังภายในสูงสุดที่ 11,000 ก็อาจจะคิดจากตรงนั้นนะครับ ต้องจำตรงนี้นะครับมันเป็น damage อ่อน นะครับเป็นภายในนะไม่ใช่ภายนอกนะครับ โอเค สำหรับข้อดีข้อด้อยนะครับข้อดีผมให้ตรงที่มันเป็นปานที่ บวก damage ค่อนข้างเยอะสำหรับสายภายในนะ แล้วก็เป็นปานที่เป็นธาตุไทเก๊ก ก็คือสามารถเล่นได้ทั้ง หยางแข็งหยินอ่อนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าลด damage ไปแค่ 4% นะจาก 20 ถือว่าใช้ได้ ส่วนข้อเสีย ผมมองว่ามันเป็นปานธาตุไทเก๊กซึ่งมันไม่ค่อยจะ support กับคนที่เล่นสายเฉพาะทางนะ สายเฉพาะทางอ่ะ ที่แบบ เป็นพวกสายหยางแข็งหินอ่อนอย่างเล่นมือพูดอย่างเงี้ยเป็นสายแข็งใช่ไหม damage ก็จะหายไปอย่างที่ว่ามันอาจจะหายไปไม่เยอะแต่มันก็ถือว่าหายไปนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะบางมาก เพราะให้เลือดมาน้อย นี่คือข้อด้อยของมัน แต่ การที่ได้เลือดน้อย แต่ว่าตีแรงก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน ก็อย่าลืมติดตามช่องของเราแล้วก็ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ